สวัสดีค่ะนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็พบกับเจี๊ยบแล้วก็บริษัทซูเปอร์วีนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานนะคะสำหรับสินค้าตัวใหม่ล่าสุดของทาง Super V นั่นก็คือ เอส พี วี Super V Keratin Hybrid Replenisher นะคะ ซึ่งคลิปที่แล้วเราได้แนะนำกันแล้วว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดียังไงมีส่วนผสมมาจากอะไร แล้วก็ใช้ทำงานอะไรได้บ้างนะคะ วันนี้เราจะใช้ Keratin Hybrid Replenisher ในการทำทรีทเมนต์นะคะ ซึ่งทรีทเมนต์หรือว่าสปาที่เราจะใช้คู่วันนี้ก็คือ เอส พี วี Hair Spa Treatment นะคะ เป็นสูตรขายดีของเราเลย หรือว่า Hair Spa ผมหอมนั่นเองนะคะ ยังไงก็ ผสมยังไง มาดูกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็มาดูวิธีการผสมนะคะ Keratin Hybrid Replenisher ตัวนี้นะคะ กับตัว Hair Spa Treatment นะคะ ที่วันนี้เราจะทำ Treatment กัน วิธีการใช้ก็ไม่ยากนะคะสำหรับตัว Keratin Hybrid เขาจะมีจุกนะคะ ฝาพลาสติกปิดอยู่นะคะ จะมีลูกศรก็คือให้เริ่มดึงจากฝั่งที่มีลูกศรอยู่นะคะ ดึงง่ายมากๆนะคะ เพราะตัวนี้เนื้ออ่อนนะคะ ไม่ได้แบบแข็งเลย แล้วก็จากนั้นนะคะ ก็เปิดจุกตัวนี้ นะคะ แล้วก็เทเลย ถ้าต้องการความเข้มข้นนะคะ สามารถใช้ Keratin Hybrid Replenisher ตัวนี้นะคะ ปริมาณ สิบมิลลิลิตร หนึ่ง ขวดต่อการทำทรีทเมนต์หนึ่งครั้งได้เลยนะคะ ตัวนี้เรียกว่าจะได้สูตรการบำรุงที่เข้มข้นมากๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ ตักตัวทรีทเมนต์นะคะ ผสมเข้าไป โอเค จากนั้นก็คนให้เนื้อเข้ากันนะคะ แล้วก็นำไปหมักที่เส้นผมได้เลย เดี๋ยวมาดูวิธีการหมักเลยค่ะ เราก็นำนางแบบนะคะ ไปสระผมด้วยแชมพูเปิดเกล็ดนะคะ หรือว่าปรับสภาพเส้นผมก่อนการทำทรีทเมนต์นะคะ จากนั้นนะคะ ตัวเนื้อที่เราผสมไว้นะคะ จะเป็นแบบนี้เนาะ เมื่อกี้เรายังไม่ได้คนให้ดูนะคะ อ่า คนเลยให้เนื้อเข้ากันนะคะ พอเนื้อเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ทาลงที่เส้นผมนะคะ ทาลงที่เส้นผมได้เลย โดยเราจะเว้นนะคะ ไม่ให้ทาโดนบริเวณช่วงโคนผมนะคะ เราจะเน้นช่วงบริเวณช่วงกลางถึงปลาย หรือบริเวณส่วนที่ผมโดนเคมี หรือจุดที่ผมแห้งเสียเยอะๆนะคะ ตีนะคะ แล้วก็ทำการตีเพื่อเป็นการนวดทรีทเมนต์ให้เข้ากับเนื้อเส้นผม นะคะ ทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนครบทั้งศีรษะ
หลังจากใช้เคราตินไฮบริดควบคู่กับทรีทเมนต์จะเห็นว่าผลลัพธ์ผมนุ่มสวยมีน้ำหนัก แล้วก็เรียงเส้นดีมากๆเลยนะคะ